ไม่เอาเรื่องที่ขอเดิม ไม่ ตาผม สวัสดีครับ นี่จะฟังเพลงเฮงมีนูไหมครับ ของวงดีปลีนะครับ เพลงเร็ว แบบเพลงเร็วๆ
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้พอถ้าจับได้พอถ้าจับได้มาแต่ในป่าเลี้ยงมา3 ปีมันน่ารักดีมันน่ารักนักนะตั้งชื่อมันว่าตั้งชื่อมันว่านี่พ่องห้องเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้มันตัวไม่ใหญ่มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดนาลูกคำ
แผ่นไม้ ไหม ไหม
โอ้
หนูชอบขยำหนูชอบขยำหนูชอบขยำมี
ขอลูกหมีด้วยคนนะ ตัวนั้นนายที่อยู่ใช่ไหมคนนั่งที่กิ๊กนานึกถึงวันที่อยู่ช่วย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้มีไม่สบายมีไม่สบายเลยไม่อาบน้ำจากคนสะอาดจากคนสะอาดกลายเป็นเหมือกดำใครๆก็ค้ำใครๆก็ค้ำถ้าว่าเห็นมีเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้พวกสัตว์ทั้งหลายพวกสัตว์ทั้งหลายที่ได้ดมกินมีช่วยไปกินมีช่วยไปลอยตามลมมาแมวขึ้นเขาแบบได้โดนตรงครอบครัวเห็
ไป
นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
การหยุดก่อน
เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
ลุงก็เคยเห็นเหมือนกันละหลานเอ้ยแต่เป็นหมีของกิ๊กลุงที่ชื่อยายเมียนหมีแก่ๆคงไม่ใช่หมีที่ละหลานกำลังตามหาอยู่ตอนนี้นะละหลานเอ้ย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้เพื่อนบ้านมากมายเพื่อนบ้านมากมายชอบมาแล่มี
ขอให้โชคดี
มายืนริมรั้วมายืนริมรั้วข้างต้นดีปลีต่างชมว่ามีต่างชมว่ามีหนูนาแล่เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้บางคนมักง่ายมันชอบเอาไม้มาทิมมีมีตกสงสัยพอโดนทำลายอยู่หลายทีเอามือลูบมีเอามือลูบมีกลัวน้อยใจ
โอ้ผู้ใหญ่ใจร้ายเอาไม้มาทิ่มหมีน่าสงสารจังเลย ตัวนั้นมาเลยหนองเกี้ยวที่โทกยิงตายที่ควรไปดึงวันก่อนนะ
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้ตอนนี้มันหายตอนนี้มันหายไปจากบ้านพอก็ไปต แม่ก็ไปห้าโยตังนานหัวใจหล่นล้านกันแม่ทางบ้านสงสารมีเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้กระวนกระวายกระวนกระวายเพราะคิดถึงมีถ้าใครได้เจอถ้าใครได้พบพามาคืนที่จากคนรักมีจากคนรักมีสุดหัวใจ
ขอให้กำลังจะให้ หยุดเลยครับอย่าให้ไปสาดินเดิน
เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
อย่ารอช้า
เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
ไป
เห็นมี
ช่องนี้ติดตามชมละคร
เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
หลานเอ้ยขอลูก
ไปเลยครับ
ขอดูลูกหมีด้วยสักคนนะ
เดินเลย อย่าลืมไปกดเห็นมีหนูไหมที่ถ่ายทอดสดนะครับ บ๊ายบาย
สนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ
อนุทานวราครา
อนุฐานะมลาภรา บ้านเรือนที่ไม่หมั่นดูแลรักษาย่อมเกิดมลทิน
บ้านเกิดดิมันดูแลรักษาย่อมเกิดมลทิน
และปิดท้ายวันนี้นะคะเป็นภาพลูกแพนด้าเกิดใหม่เพศเมียที่ศูนย์อนุรักษ์และช่วยเหลือสัตว์ป่าในเมืองทึงซีอานนะคะ ในเมืองซีอานมณฑลช่านซีของจีนนะคะซึ่งมีน้ำหนักเพียง104 กรัมค่ะสัตวแพทย์ก็ต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ขอให้อยู่ อยู่ถึงมาตลอด
จนมั่นใจว่าลูกแพนด้าจะรอดชีวิตเราปิดท้ายไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
ขอให้มั่นใจ
สวัสดีค่ะ
อี สิริพรอำไพพงศ์ครับ ตอน ก็ไม่สามารถจะลงมาของ ระวังที่เอาเขา
ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน
ขอให้ทุกคนอยู่ที่ดี
และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้นมิใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องเกื้อกูลกัน
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบรมราโชวาท